กลับมาทำไมเงินเดือนตั้งสามหมื่นสี่หมื่นกลับมาทำไมชีวิตตรงนั้นมันดีแล้ว พ่อแม่อยากให้เป็นแบบนั้นแต่ความหมายของลูกมันไม่ใช่ การไปหาเงินอยู่เมืองกรุงการไปหาเงินอยู่ต่างจังหวัดมันไปเพื่อแสวงหาเงินก้อนหนึ่งในการที่สิดำรงชีพหรืออาชีพที่มั่นคง แต่ว่าหลายคนที่ไปแล้วปรากฏว่ามันมันบ่แม่น มาอยู่นอนอยู่ในห้องน้อยๆแล้วก็มีเงินแล้วก็ซื้อกิน หาจากค่าใช้บ้านเหลือรายจ่ายเล็กน้อยหลายคนก็ถามหาความหมายของชีวิตว่า ฉันสิอยู่เฮ็ดหยังในวิถีของคนอีสานหรือวิถีของคนที่อยู่กับไร่กับนาเนี่ยมองว่าการผลิตอาหารหรือการเกษตรเนี่ยเป็นเรื่องที่ลำบากแฮงแล้วสิ่งที่อยากให้ลูกหลุดพ้นจากความทุกข์ยากลำบากคือเขาคือว่าต้องไปเป็นเจ้าเป็นนาย ความยากสั้นที่หนึ่งเมื่อเจ้าของตัดสินใจว่าเอาละฉันไม่ใช่แล้วฉันจะกลับบ้านแต่ฉันจะกลับไปบนพื้นฐานชีวิตใหม่ของฉัน ในขณะเดียวกันกับที่บ่มีอย่างที่อยู่ในโตมีแต่ความบ่เชื่อถือของพ่อแม่ว่าตอนเรียนหนังสือก็บ่ได้ให้สอนให้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาชาวบ้านก็จะเริ่มครอบครัวก็เริ่มสงสัยและไม่มั่นใจว่าสิ่งแรกที่คนรุ่นใหม่เผชิญก็คือความบ่เข้าใจของครอบครัว การกลับมาเนี่ยถ้าครอบครัวบ่เอาด้วย ด้านแรกต้อง เอาให้ให้ได้ สิส่งลูกเรียนเฮ็ดหยัง กูขายให้ขายหน้ากูบ่อยากให้มึงเฮ็ดนาเด้ลอดม่าน ศักดิ์ศรีความเป็นคน ปัญญาชนในหมู่บ้านที่สิเฮ็ดให้ชุมชนยอมรับได้นี่ ก็เป็นด่านที่สองที่ต้อง เผชิญว่าเจ้าของสิอดทนกับ คำที่พี่น้องบ่เข้าใจในความหมายที่เขากลับไปในจังใด ด้านนี้เป็นด้านที่สำคัญเพราะว่า ถ้าว่าเกิดขึ้นจากปัญญาการปฏิบัติ อันนี้ลำบาก ปัญญาใน Google ปัญญาในความรู้บ่เป็นปัญญาความคำตอบทั้งหมดเมื่อได้ความรู้จากการไปรีวิวการไปเบิ่งอื่นมาแล้วสิ่งที่คนรุ่นใหม่ต้องเฮ็ดก็คือการลงมือปฏิบัติให้เกิดปัญญาและสำคัญก็คือว่าเศรษฐกิจต้องอยู่ได้เจ้าต้องดำรงเศรษฐกิจในครอบครัวหรือในฐานที่เจ้าอยู่ให้รอด สามปีเปลี่ยนหมายความว่าเกษตรกรลงมือต่อเนื่องสามปีนี่เปลี่ยนแน่นอนผลผลิตเปลี่ยน ความคิดเปลี่ยนความมั่นใจครอบครัวเปลี่ยนเห็นด้วยชุมชนเห็นนำ ห้าปีผ่านเรื่องเศรษฐกิจคนที่อยู่ได้จากระบบการผลิตเลย ศักดิ์ศรีการอยู่ร่วมกับชุมชนการยอมรับของชุมชนสิเกิดขึ้นทันที ถ้าเจ้า มีพ่อแม่หรือพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเฮ็ดเวียกแต่ว่าเจ้ามีความคิดในการอยากสิกลับเนี่ยเจ้าสิไปเริ่มต้นจากการผลิตอย่างเดียวบ่ได้เจ้าต้องไปต่อยอดกับครอบครัวที่มีอยู่ บ่ได้หมายความว่าชีวิตต้องกลับไปก้นบักจกไถนาเฮ็ดนาหลังสู่ฟ้าหน้าสู่ดินบ่แม่น ถ้าครอบครัวเจ้าปลูกแตงโมอยู่เจ้าสิขายแตงโมให้มันได้ผลผลิตต่อยอดกับครอบครัวจังได การเอาชีวิตไปปฏิสัมพันธ์กับการผลิตของรถคนรุ่นเก่าคือพ่อแม่แล้วสร้างสรรค์การเปลี่ยนแปลงขึ้นมาใหม่นี่คือความหวัง อันดับแรกก็เริ่มต้นครับหาหมู่กับคนที่เขาเฮ็ดนั่นแหละง่ายสุดละคนที่เขาทำแล้วเกษตรกรรุ่นใหม่ที่ทำแล้วไปให้กำลังใจเขาแสวงหาเพื่อนที่ที่คิดแบบที่คุณอยากเป็น แล้วก็ไปร่วมมือกับเพื่อน สร้างเครือข่ายกับเพื่อนบางคนมันไม่จำเป็นต้องมีที่ดินแล้วทำเกษตรนะครับบางคนเป็นเพื่อนชาวนา แล้วเอาผลผลิตชาวนา ที่เป็นผลผลิตการเกษตรมาสร้างกระบวนทัศน์ใหม่มาสร้างวิธีใหม่แล้วค่อยแสวงหาความร่วมมือลงตัวแล้วก็ขยับต่อไปได้ มันคือความมั่นคงของเขาเลยเด้ การส่งลูกไปรับจ้างกรุงเทพว่าถามรถแท็กซี่คันใดก็ได้ว่า สุดท้ายเราสิไป ไปอยู่ไส ก็ไปอยู่บ้านหมดเจ็บป่วยสิไปอยู่ไสกลับบ้าน บ่มีหม่องไปไปไสกลับบ้าน ได้เงินหลายๆแล้วสิไปไสกลับบ้าน เพราะนั่นการหวงแหนของชุมชนท้องถิ่นโดยเฉพาะเรื่องฐานอาหารของชุมชนท้องถิ่น มันคือความมั่นคงของครอบครัวและชุมชน ก็ถามว่ามันสำคัญอย่างไรมันก็สำคัญทั้งชีวิต พอชีวิตวัฒนธรรมการอยู่ร่วมกัน และความสุขการแบ่งปันมันอยู่ณถิ่นกำเนิด